สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garry's Mod อีกแล้วนะคะเวอร์ชันมือถือ คลิปก่อนก็เวอร์ชันมือถือนะคะ แต่นี่มันเสกของไม่ได้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเสกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเลือกด่านก่อน เอาด่านนั้นนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะเลือกด่านไหนดีนะครับ นะฮะ เสกเสกของไม่ได้นะฮะ อ่า ผมอาจจะไม่พูดยุนหน่อยนะฮะ ผมกลัวตาย เสกคนมันจะเอ้ยกลัวตายกลัวตาย อุ๊ย อุ๊ยเสียงดังหน่อยนะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ ผมเสียงดังไปหน่อยไหมนะฮะ เอาแหละ ผมพาพวกมา ด้วยหนึ่งคนนะครับ นะฮะ พวกมานะฮะ เอา นี่ฮะ พวกผมมานี่เองนะครับ ใครไม่มาต้องตายนะฮะ <laughs> เรื่องเธอเรื่องเธอ มาดิมาดิ อยากให้ผมโหลดเลยไหม ถ้าอยากให้ผมโหลดก็จัดไป มาหน้านี้เลยนะฮะ ให้คุณผู้ชมต้องโหลดแอปนี้แอปนี้นะครับ ถ้าใครดูอยู่ต้องโหลดนะครับ เข้าไปที่ YouTube เนี่ย ที่เป็นแอปเนี่ย เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บหนึ่งนะฮะ มาเลยนะฮะ ขอโหลด gmod นะฮะ อันนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะฮะ แบบนี้ แต่ผมหาก่อนนะฮะ อันนี้ผมจำได้อยู่นะ ผมเคยอยู่นะ ก็ให้เลือกคลิป ให้เลือกคลิปอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อน ให้เลือกคลิปนี้นะฮะ กดไปที่เลยครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ กดไปเลยนะฮะ แล้วก็กดมาที่ตรงดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม gmod นะครับที่
และก็ อันนี้ครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ รอก่อนนะฮะ และคุณผู้ชมกดอันนี้นะฮะ กดเลยนะครับ กดแล้วจะโหลดเลยนะฮะ นี่นะฮะ gmod นะฮะ ใช่หรือไม่ใช่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ รอแป๊บ โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็กดนี่เลยนะฮะ กดเลยนะฮะ กดเลย นี่ฮะ ของผมเป็นภาคสองเลยนะฮะ อืมโหลดภาคสองก็ได้นะฮะ แล้วโหลดเสร็จก่อน อ้าว เสร็จเลย กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ไปเข้าไปใน YouTube ต่อ แล้วก็กดลิงก์ไฟล์นะครับ ไฟล์เกม เกมนี้ใส่ไฟล์ด้วย ถ้าไม่ใส่ โดนแบนนี่ อืม กูเชื่ออยู่เหมือนกันนะ ภาคสองอะ ดูดิ ผมมีภาคหนึ่งอะ ภาคสองเพิ่งจะออกมา อ้าว ภาคสองเพิ่งจะออกมานี่ ผมมีภาคหนึ่งแล้วก็อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นภาคสองอยู่แล้วนะฮะ ภาคหนึ่งผมอยากรู้ว่ามันมีไหมฮะ รอนี่นะฮะ สมมติว่าคุณผู้ชมโหลดเสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็กดออกมา แต่คุณต้องมี แอปไฟล์นะครับ พิมพ์ Z A ครับ พิมพ์ตามผมที่ผมวาดเลยนะครับ Z A นะครับ Z A นะฮะ เข้ามาในแอปนี้เลยฮะ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ อุ้ย และก็กดไปที่ไฟล์ วี สอง นะฮะ แล้วกดไปไฟล์อะไรก็ได้นะ มันเออผมลืมละ เดี๋ยวอ๋อผมรู้แล้วหาโหลดไฟล์ก่อนนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ต้องหาโหลดไฟล์นะฮะ สมมติว่าคุณผู้ชมโหลดเสร็จแล้วไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ก็กดบวกเลยนะฮะ นี่ กดอันนี้เลยนะฮะ แล้วก็ช่างสร้างตามใจชอบเลยนะครับ ผมผมได้สร้างมาแล้วนะครับ ไฟล์ gmod เออใช่ ไฟล์ gmod นั่นแหละครับ ถ้าคุณผู้ชมโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ยเนี่ยไฟล์ gmod เนี่ย คุณผู้ชมก็เอาแบบเนี้ยมาใส่เลย เอามาใส่นะโหลดอันอื่นก็ได้นะ โหลดอันที่ไม่ใช่ที่ผมเรียกใน YouTube ไม่นะครับ ก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็เข้าแอป เข้าแอปที่คุณโหลดมาเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่มาดิก่อนเนี่ย ถ้า ถ้ามันมีเป็นตัว F แบบ แบบเนี้ย แบบอะไรก็ได้นี่แหละ ให้คุณลบออกจนเหลือทับเลยนะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ของตัวเองเลยนะฮะ ไฟล์ พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ของตัวเองสร้างอะไรก็ได้ นะ เล่นเลยนะฮะ เล่นได้เลยนะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะ จึ๊บ ปีปรี เนี่ย มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะฮะ เกตตอนโดนเอ้ย กัน มันจะเป็นคน ใครก็ไม่รู้นี่แหละ นะ มันน่าจะเป็นสกินของเราอะผมรอแป๊บหนึ่ง วิ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามาแล้ว ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย เนี่ยเลยนะฮะ ให้คุณจะสังเกตเห็นอันสีเทาๆอ่อนๆ แล้วคุณก็กดไปนะฮะ แล้วคุณก็กดอันอื่นก็ได้ คุณจะเลือกแบบอื่น อ่า ผมจะเลือกแบบนี้นะ นะ นี่นี่ไปเลย เริ่มเกมเลยฮะ รอครับ มาแล้วนะฮะ เป็นแบบนี้เลย อุ้ย ถ้าคุณผู้ชมกดตัวนี้นะครับ เป็นที่เป็นตัว B เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันที่เป็นแบบตัว B เนี่ย คุณจะสามารถบินได้แล้วก็ทะลุได้นะฮะ นี่ฮะ บินได้แล้วก็ทะลุได้นะฮะ ถ้าจะ ถ้าคุณ ถ้าคุณกดตัวนี้แสดงว่าหยุดเวลานะฮะ ถ้าคุณกดตัวนี้แสดงว่าลบคนเลยนะ ลบอะไรก็ได้ ถ้าคุณกดพวกนี้มันจะเสกอะไรก็ได้มา ใช่ไหม อุ้ยแรงเกินไป ไอ้น้อง มีรถให้ขับด้วยนะฮะ ด่านเนี้ย อืม ยิงแม่งเลย นี่ไง นี่ไง มา ให้คุณผู้ชมกดอันนี้นะครับ เพื่อเพื่อขับรถเลยนะฮะ แล้วคุณผู้ชมก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เนี่ย เลื่อนเลยนะฮะ หันหน้าได้ด้วย ยิงปืนได้ มีสัตว์ประหลาดอยู่นะฮะ จึ๊บ วิอุ้ยอุ้ยต่ำต่ำต่ำ อุ้ยมี มีซอมบี้มา ซอมบี้ เสกเพื่อนรักมา ย่อ ไปไปไปเพื่อน มาเร็วเพื่อนมาเร็ว อ่าแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งอะ โอ้ โอ้แม่งไม่ตั้งหลายเลย ไปเพื่อนเรา เราเป็นแก๊งกัน มาแค่สองคนสามคนเองเหรอเออมาเลย เออมา มาตามเราเลยเพื่อน มาตามเราเร็วนะ เดี๋ยวเรารอ รอก่อนรอก่อน มายังเนี่ยโอ้ เอามาแล้วอ่ะ อืมมา